สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Money App นะครับตอนนี้ก็เราอยู่ในแอปพลิเคชันสร้างรายได้เสริมนะครับหรือหาเงินออนไลน์ผ่านมือถือนะครับสามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ iOS นะครับเดี๋ยวลิงก์การดาวน์โหลดไว้ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับที่คอมเมนต์ปักหมุดเนาะซึ่งในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Attapoll นะก็เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถามนะครับซึ่งเมื่อก่อนนะเป็นแอปเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เลยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้มีการอัปเดตใหม่ด้วยการเพิ่มนะครับช่องทางการสร้างรายได้ด้วยการเล่นเกมนะครับนี่ทุกคนเนาะแล้วก็การทำ task นะครับก็เพิ่มมาสองช่องทางด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการถอนเงินนะของแอปนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินขั้นต่ำจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Skrill นี่ทุกคนเนาะผ่านแอปนี้นะครับผมนะ Skrill เนาะก็คือจะเข้าบัญชีนี้ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าใครอยากถอนเข้าบัญชีของ shopeepay นะก็สามารถทำได้เช่นกันนะแต่ว่าคุณต้องสะสมให้ได้ขั้นต่ำอยู่ด้วยกันอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับในส่วนตรงนี้นะซึ่งตรงนี้นะครับเราก็มีงานอยู่ณวันนี้ก็คือเป็นงาน survey หรืองานตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับงานนี้นะครับจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาทหรือแปดสิบสตางค์นะครับงานนี้ถ้าเราทำผ่านก็จะได้ไป สิบสามบาทจุดสี่สิบสอง สตางค์งานนี้ก็ถ้าทำผ่านจะได้ไป แปดบาทจุดสี่สิบเอ็ด สตางค์แล้วก็งานนี้ถ้าทำผ่านจะได้ไป สิบห้าบาทจุดสี่สิบเก้า สตางค์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือเป็นงานตอบแบบสอบถามนะครับมาดูงานเกี่ยวกับเกมนะครับ งานนี้คือเป็นงานที่ชื่อว่าเกม Harvest Land นะครับก็เขาจะให้เวลาให้เราทำประมาณสามสิบวันนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ดีที่สุดที่มีคนใช้งานเยอะที่สุดตรงนี้นะครับผมนะถ้าเราลองกดเข้าไปเขาก็จะบอกว่าเราจะได้รับเงินช่วงไหนบ้างเนาะเขาบอกว่าถ้าเราติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเราเล่นเกมจนถึงเลเวลที่สิบจะได้ไป ศูนย์จุดหกสี่ บาทนะถ้าเราเล่นไปจนถึงระดับที่สิบสี่นะจะได้ไป หนึ่งจุดศูนย์สี่ บาทนะหนึ่งบาทหก หก หนึ่งบาทจุดศูนย์หกสตางค์เนาะ แล้วก็ถ้าเราเล่นไปจนถึงระดับที่ยี่สิบก็จะได้ไป หนึ่งบาทจุดเก้าสิบเอ็ด สตางค์เล่นไปจนถึงระดับที่ยี่สิบห้ารับไป หกบาทจุดสามสิบแปด สตางค์เล่นไปจนถึงระดับที่สามสิบห้ารับไป สิบสองบาทจุดสิบสอง สตางค์นะครับแล้วก็เล่นไปจนถึงที่ระดับที่สี่สิบห้ารับไป สามสิบห้าบาทจุดศูนย์หก สตางค์ด้วยกันนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับข้อเสนอนี้ใช้ได้เฉพาะผู้ใช้ใหม่เท่านั้นนะที่ยังไม่เคยใช้แอปนี้มาก่อนเนาะก็ตรงนี้นะครับอย่าลืมว่าถ้าเราเคยใช้งานมาก่อนนั้นก็จะไม่สามารถรับรายได้ตรงนี้ได้จากแอปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูแอปอื่นๆต่อนะแอปนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับแอปนี้ก็สามร้อยแปดบาทด้วยกันนะครับ ส่วนแอปนี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ แอปนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาททุกคนเนาะ ก็มีหลายแอปมากให้เราเลือกทุกคน อันนี้ก็โอ้โห หนึ่งพัน บาททุกคนมีอยู่นะ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในส่วนของแอปนี้ Color Boat Short Puzzle เนาะ ก็มีตรงนี้เลยนะครับ ผมอัปเกรดเป็นระดับผู้ใช้ สอง โดยอะไรบางอย่างนี่ทุกคน โอ้โห เยอะมากเนาะในส่วนของรายได้นะครับ ในส่วนของแอปนี้เนาะ ก็มีหลายแอปเลยนะในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ผมก็สามารถไปดูก่อนได้เลยนะเพื่อเพื่อเป็นการตัดสินใจของเรานะครับ ต่อมามาดูงาน task ต่อนะ งาน task ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการเปิดบัญชีของแอปพลิเคชัน เปิดบัญชีของเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็ Earnest Trade นะ แล้วก็อันนี้เรามาดูว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าให้เราติดตั้งแล้วก็เปิดตัว เปิดตัวเพื่อรับรางวัลนะครับ อันนี้คือแค่แค่นี้เองเนาะ แล้วก็ให้เราทำให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันนะครับ อ่าแอปนี้ก็จะไม่ค่อยมีรางวัลสูงๆนะ ถ้ารางวัลสูงๆคือจะเป็นสายเล่นเกมนะครับ ที่เป็นหลักพันบาท หลัก ห้าร้อย บาททุกคนเนาะ แล้วก็ต่อไปนะมาที่ wallet นะครับผม ซึ่งตรงนี้คือเป็นกระเป๋าเงินนะครับผมอ่านี่คือประวัติที่ผมเคยถอนมาเนาะผมก็ถอนไป อย่างอ่า ShopeePay นะครับ ครั้งละ สองร้อย บาท สองร้อย บาท นี่ทุกคนเนาะ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเรานะครับ แล้วก็ cash out หรือเมนูการถอนเงินนะครับ ก็จะมี Skrill นะครับ Skrill ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเนาะ แล้วก็ถ้าเราถอนตรงนี้มี สี่ร้อย กว่าบาท ก็คือมันจะถอนไปทั้งหมดเลย สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ต่อมาคือมี donate หรือการบริจาคนะครับ ก็จะมีองค์กร Red Cross Ukraine แล้วก็ UNICEF นะครับ ด็อกเตอร์ Walter นี่ทุกคนก็มาดูได้ถ้าเราจะบริจาคนะครับ แล้วก็ต่อมาคือ ShopeePay นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สองร้อย บาท สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ห้าร้อย บาท แล้วก็สูงสุดอยู่ด้วยกัน หนึ่งพัน บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปคือ Grab Thailand นะครับ ถ้าเราจะแลกเป็น Grab Thailand ก็ต้องมีตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ สามร้อย บาทที่จะสามารถแลกได้นะครับ แล้วก็ต่อไปคือ e-coupon หรือ Electronic Coupon นะของ Starbucks ก็จะมีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะ ต่อไปคือ Razer Gold นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทจนถึง ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ต่อมาคือ Lazada นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้ช้อปปิ้งในมอ Lazada ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปคือ Lotus นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เหมือนกันเลยเนาะ สามารถนำไปช้อปปิ้งกันได้เลยในส่วนของ Lotus Application นะครับ ก็สามารถใช้บัตร Gift Card นี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ Central Group Thailand นะครับ อันนี้ทุกคนเนาะ ก็จะมีตั้งแต่ สองร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาท เช่นเดียวกันนะครับผม ต่อไปทุกคนนะคือการทำ affiliate นะครับ หรือการแนะนำเพื่อนนะ invite and earn นะตรงนี้ทุกคนเนาะ วิธีการก็คือกดที่คำว่า invite friend นะครับ แล้วก็ทำการไปแชร์ลิงก์นะครับ เราจะไปทำเป็นคอนเทนต์จะดีมากทุกคนเนาะ ไปทำที่คอนเทนต์ที่โซเชียลมีเดียต่างๆเนาะ หรือไม่ก็โซเชียลเน็ตเวิร์กนะว่าจะเป็น Lemon X Line นะครับ Trade X อันนี้คือตอนนี้ที่กำลังดังๆก็จะเป็น Lemon X กับ Trade เนาะ Lemon X ก็จะมีคนมาแนะนำเกี่ยวกับสูตรอาหารเกี่ยวกับสร้างรายได้เสริมหาเงินออนไลน์ แอปหาเงินฟรีนะครับ ก็เขาก็จะมา พิมพ์กันตรงนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนเห็นไหมให้ ใช้ เอ ไอ สร้างรายได้นะครับถ้าคนอยากรวยชนิดที่ใช้เงินพวกนี้ก็คือว่าเขามาแชร์ในนี้นะ แล้วก็ถ้ามีคนสนใจเขาก็จะ แปะในส่วนของช่องทางนะครับในการที่ จะหารายได้นะ อย่างเช่นก็คือมี Attapoll ก็จะมีโค้ดใช่ไหมทุกคนเนาะ เราก็นำโค้ดนะ วี เจ วาย ซี บี นะครับ เราก็แคปหน้าจอนะให้เข้ามาใส่นะครับที่ช่องนี้นะที่คำว่า in enter invite code นะครับ แล้วก็ให้เขาใส่รหัสเชิญของเรานะครับ วี เจ วาย ซี บี เนาะ เราก็แคปไปนะให้เขาส่งไป แคปไปแล้วก็โพสต์ไปนะครับ เมื่อเขาใส่รหัสเชิญของเราภายในระยะเวลา เจ็ด วันหลังจากที่เขาสมัครสมาชิกนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของรายได้ จากช่องทางของการเชิญเพื่อนอยู่ด้วยกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพนะครับ อ่า นี่ทุกคนนะ รับไป สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการทำ survey ของเพื่อนของคุณนะครับ ผมนะ ก็ไม่มี limit ทุกคนตรงนี้เนาะ ก็สามารถที่จะไปลุยกันได้เลยนะครับผมนะ ในส่วนของอแบบสอบถามนะ อันนี้คือต้องบอกก่อนนะ ไม่ใช่ว่าทุกวันเปิดมาจะมีแบบนี้ทุกวันเนาะ บางวันก็จะไม่มีเลยก็มี บางวันจะมีแค่ ศูนย์จุดสี่ บาทก็มี บางวันก็คือจะมีเยอะมากนะ เป็นร้อยบาทก็มีทุกคน อันนี้คือขึ้นอยู่กับการสุ่มที่ทางระบบเขาจะส่งไว้ให้กับเรานะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะครับแอปนี้นะมีหน้าตาประมาณไหนคือหน้าตานี้ทุกคน Attapoll สีแดงๆแบบนี้เลย ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมนะ ก็ถ้าใครสนใจแอปหาเงินฟรีนะสามารถกดติดตามช่อง Money App กันได้เลย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ